ก็ไหนๆก็ดูปลาแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรา ไปดูนกต่อกันครับว่าเป็นไงบ้างอัปเดตวันจันทร์ว่าเงียบไหมก็เดี๋ยวไปดูกันครับก็เดี๋ยวเรา ไปดูนกกันต่อนะครับ โซนตลาดสัตว์ปีก เช้าๆนี้ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ครับเงียบๆ ไม่มีคนเลยตรงนี้ เงียบมาก ตรงนี้มีตู้ปลาเลยนะเนี่ย เพิ่งสังเกตเห็น มีตู้ปลาเลย วันนี้ตั้งครับ มีไก่ เต่าซูกาด้า ตรงข้างนอกเห็นถูกกว่านะครับร้านที่มีเต่ายักษ์ เห็นประมาณเท่าไหร่ 1,500 ป่ะ หงส์หยกตัวละ100ก็มีนะครับ ไก่ นก ก็เงียบๆครับหน้าต้องไปดูเจเล็กก่อนเหมือนเดิม <laughs> ร้านข้างในนะก็ยังไม่เปิดเลย เจเล็ก นกเยอะมากครับ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่มีหมด เจเล็ก โอ้โหอาหารกงร้านแก่ก็มีหมดครับ เดี๋ยวดูร้านนี้ก่อน ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้ร้านน้ำหรือเปล่า ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนกนะแต่ก็มาดูให้ นี่นกอะไรนะเรียกกันนกกระทาเลย อันนี้ก็มีขายทุกอย่างเหมือนกัน อันนี้เจเล็กอีกสาขาครับ เดี๋ยวนี้เจเล็กมีกระต่ายด้วย ข้างในก็มีเหมือนกัน เจเล็กขายนก กระต่ายน่ารักดี มีดวงเลย มีเมียแคท มาเช้าไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับเงียบเงียบ คนไม่ค่อยมี 10 โมงมาบ่ายดีแล้วครับ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายของลงเต็มระบบ full system เขาเขียนลูกนกเลิฟเบิร์ด ลูกนกฟอร์พัด เนี่ยไซส์เล็กๆลูกป้อนอยู่เลย นี่มีแมวด้วย ลูกแมว เดี๋ยวเราต้องวนไปตรง ร้านเนยครับ นกเหลืออยู่ไม่กี่ร้านแล้ว
เราเอามาขุนได้พี่ ทำไมโดนจับ
ร้านเนยครับ ร้านเนยขายนก อ๋อมีลายนกเลยลองมาดูกันครับ ก็หมดตรงนี้แล้วไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับวันนี้เงียบเป็นปกติแล้ววันจันทร์แล้วมาเช้าด้วยเงียบก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ครับ นี่ก็ขอจบการสำรวจตลาดนกเพียงเท่านี้นะครับวันจันทร์ตอนเช้าก็ อยากดูแนะนำมาเที่ยงๆบ่ายๆดีกว่าครับ เช้าๆไม่ค่อยมีอะไรของยังไม่ลงแล้วก็วันจันทร์เงียบด้วย แนะนำมาวันพุธครับก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอสวัสดีครับ